รสเด็ดโดนใจ หมี่กากหมูป้าพรจังหวัดพังงา ร้านลับจัดเต็มกากหมูแบบจุกๆ รสเด็ดโดนใจหมี่กากหมูป้าพร ร้านเล็กๆลับๆหลังตลาดโคกกลอย จังหวัดพังงาค่ะ จัดเต็มบะหมี่ใส่กากหมูแบบแน่นๆ คนแห่กินเหมือนเก้าอี้ดนตรี ที่ตลาดโคกกลอย อำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา มีร้านขายบะหมี่รสเด็ดซึ่งกำลังเป็นที่โด่งดัง และกล่าวขวัญถึงกันเป็นอย่างมากในโลกโซเชียล นั่นก็คือร้านหมี่กากหมูร้านป้าพร ที่ตั้งอยู่ในซอยเทศบาลหนึ่งตรงข้ามธนาคารไทยพาณิชย์สาขาโคกกลอยค่ะ เมื่อตรงเข้าไปเกือบสุดซอย จะพบร้านอยู่ตรงซ้ายมือ โดยมีป้ายชื่อร้านวางอยู่ด้านหน้า ร้านหมี่กากหมูป้าพร เป็นร้านเล็กๆ ตั้งอยู่อย่างลับๆ แต่เรื่องรสชาตินั้นถือว่าเด็ดโดนใจไม่น้อยเลยค่ะ จนมีลูกค้ามานั่งกินกันเต็มร้านอยู่เป็นประจำ โดยภายในร้านจะมีพื้นที่นั่งอยู่ด้วยกัน ห้า โต๊ะ ด้านหน้าร้านอีกหนึ่งโต๊ะ แต่ละวันจะมีทั้งคนมานั่งรับประทานบะหมี่ คนมายืนรอโต๊ะอื่นกินเสร็จ และไรเดอร์ที่รอรับของสั่งออนไลน์ มากันเต็มหน้าร้านเลยล่ะค่ะ สำหรับเมนูยอดนิยมของร้านนี้ได้แก่ หมี่แห้ง หมี่น้ำ หมี่ต้มยำ และหมี่เย็นตาโฟ ซึ่งทุกเมนูจะใส่กากหมูมาแบบแน่นๆ จุกๆ ไม่ยั้งมือก่อนจะนำไปเสิร์ฟให้ลูกค้าค่ะ สำหรับลูกค้าที่ได้กินต่างก็บอกว่าอร่อยสมคำล่ำลือ แต่เมื่อกินเสร็จก็ต้องรีบลุกขึ้น เพราะเกรงใจคนที่มารอต่อคิว ที่เหมือนกับการเล่นเก้าอี้ดนตรีเลยทีเดียวค่ะ
เจียวต้องเจียวกากหมูวันละเท่าไหร่ครับ
นี่เจียวทุกวันเลยแล้วแต่
วันวันละกี่กิโลครับประมาณ
วันก็เกือบยี่สิบกว่าโล
ครับผม
นั่นน่ะเราเจียวไว้
ป้าพรเจ้าของร้านที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่สีผมเป็นสีม่วง ได้พาไปดูการเจียวกากหมูที่ต้องใช้หมูสดวันละ ยี่สิบ กิโลกรัม มาเจียวสดๆเป็นกากหมูที่ใช้ใส่ในหมี่ ซึ่งมีวิธีเฉพาะที่ทำให้กากหมูกรอบมันอร่อยค่ะ สำหรับหมี่กากหมูนั้นป้าพรบอกว่าตนได้คิดสูตรขึ้นมาแล้วทำขายกับก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ โดยสมัยนั้นขายในราคาชามละ สาม บาท ส่วนปัจจุบันราคาอยู่ที่ชามละ สี่สิบห้า บาทธรรมดา พิเศษ ห้าสิบ และเด็กอยู่ที่ สามสิบห้า บาทค่ะ ใครที่ผ่านไปแถวตลาดโคกกลอย อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา หากมีเวลาไม่ควรพลาดการไปลิ้มลองหมี่กากหมูร้านป้าพร รสเด็ดที่ใส่กากหมูกันแบบแน่นๆ แต่งานนี้คงต้องรอกันแบบใจเย็นนิดนึงนะคะ เพราะร้านนี้มีคนมารอต่อคิว แบบเก้าอี้ดนตรีกันเต็มร้านอยู่เป็นประจำเลยล่ะค่ะ
ร้านนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดอร่อย
สูตรนี้ป้าพรเอามาจากไหนครับ
ทำเองคิดเองจ้า
คิดคิดคิดเองนะครับครับ อ่า ชวนให้นักท่องเที่ยวมากินหมี่ป้าพรหน่อยครับ
อ๋อ พูดก็ไม่เป็นเลยนะ เชิญได้ทุกคนเลยค่ะลองลองมาชิมดูเนาะ